คืนหอยนางรมสู่อ่าว แก้ไขน้ำเสียในนิวยอร์ก ทางนิวยอร์กได้ร่วมมือกับโครงการ Billion Oyster Project เพื่อฝังหอยนางรม 50,000 ตัว ในอ่าวจาเมกา ด้วยการใช้ห้องสุขารีไซเคิล นิวยอร์กและอ่าวนิวเจอร์ซีย์เคยเต็มไปด้วยหอยนางรมมาก่อน แต่เนื่องจากเก็บเกี่ยวเกินขนาด การขุดลอกและก็มลพิษ ส่งผลให้หอยพวกนี้หมดไปจากพื้นที่ หอยนางรมถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตคีย์สโตน โดยหอยนางรมตัวเดียวสามารถกรองน้ำให้ปราศจากสารเคมี หรือมลพิษอื่น ๆ ได้มากถึง 50 แกลลอนต่อวัน แนวหอยนางรมยังจะช่วยรักษาเสถียรภาพชายฝั่ง ป้องกันการกัดเซาะ และเป็นกันชนกันพายุเฮอริเคนและพายุเขตร้อน นิวยอร์กซิตี้และโครงการดังกล่าว จะสร้างฐานหอยนางรมด้วยหอย 50,000 ตัว แล้วก็สร้างเตียงรับ 4 เตียง ซึ่งจะเป็นที่รองรับหอยนางรมให้มาเกาะ แล้วก็ยังจะเป็นบ้านของหอยที่เกิดใหม่อีกด้วย เตียงเหล่านี้ทำขึ้นมาจากชักโครกเก่าๆ ที่ถูกทุบให้เป็นชิ้นเล็กๆ โครงการนี้จะได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกา รวมทั้งจากกรมคุ้มครองสิ่งแวดล้อมของนครนิวยอร์ก ทางโครงการและนักศึกษาจากโรงเรียน Urban Assembly New York Harbor จะให้ความช่วยเหลือในด้านการติดตั้ง และการตรวจสอบเตียงหอยนางรม โครงการนี้วางแผนที่จะคืนหอยนางรม 1,000 ล้านตัว ให้กับท่าเรือนิวยอร์กให้สำเร็จภายในปี 2030